ทำไมต้องล็อกฝาท้ายกระบะนะผมเชื่ออย่างนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้รถกระบะ คุณไม่เคยล็อกฝาท้ายของรถคุณเลย ซึ่งบางคนก็โชคดีไปนะครับว่าไม่เคยเกิดความเสียหายหรือไม่เคยสูญเสียแหละแต่บางคนที่ได้ประสบมาแล้วก็ใช้คำว่าเข็ดและก็ จะฝึกล็อกฝาท้ายตลอดไปเพราะอะไรนะมาดูกัน สำหรับคนที่จอดรถในบ้าน ส่วนตัวไม่เป็นไร คนจอดรถที่อพาร์ตเมนต์คอนโดหรืออะไรที่มีกล้องไม่เป็นไรและถ้าไม่มีกล้องและเป็นที่สาธารณะ ซึ่งใครผ่านไปผ่านมาก็ได้ล่ะ มาดูกันทำไมนะผมเปิดให้ดูเลยถ้าคุณเปิดออกมาได้ง่ายใช่ป่ะคุณมาดูนี่ อันนี้ผมตั้งคำถามเลยแล้วกันคุณว่าไฟท้ายกี่บาท คุณว่าอันนี้กี่บาท ของแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อไม่เท่ากันแต่ที่แน่ๆนะครับไม่ใช่หลักร้อยราคาไฟท้ายหลักพันถึงหลักหมื่นถูกไหมครับ อ่าแล้วมันทำไมผมบอกเลยอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะการเปลี่ยนหลอดไฟท้ายมันทำให้ผมค้นพบว่า ไฟท้ายของรถเนี่ยมันถอดออกมาได้ง่ายมากถ้าเป็น Isuzu ขันน็อตสองตัวด้วยหัวแฉกใช่ไหมสองตัวผมให้ไม่ถึงสามสิบวิเอาไฟท้ายคุณกลับบ้านได้เลยโตโยต้าเหมือนกันโตโยต้าเป็นขันน็อต ผมให้ สามสิบวิเหมือนกันสามารถถอดไฟท้ายมาได้ผมใช้หนึ่งนาทีในการถอดไฟท้ายสองข้างแล้วเอาไปแล้วผมเอาไปขายผมเอาไปขาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ผมก็ได้เงินหลายพันมันสามารถขโมยกันได้ง่ายๆนะครับผมวิธีแก้สังเกตนะมันจะอยู่บริเวณนี้วิธีแก้คือถ้าฝาท้ายของคุณเนี่ยมันเปิดไม่ได้ วิธีล็อกฝาท้ายนะครับผมอ่าอย่างพวกรถกระบะหรืออะไรเงี้ยกุญแจมันยังเป็นอย่างนี้เนาะ จะมีกุญแจอยู่ด้านในนะ อย่างล็อกโคเนี่ยเขาให้มาอันนี้ยอมรับเลยว่าดีมากๆนะครับ ถ้าเราไม่สามารถเปิดฝาท้ายได้ เราจะไม่สามารถขันน็อตเพื่อถอดไฟท้ายได้นี่จะเป็นการ save ทรัพย์สินของคุณนะครับซึ่ง อย่างที่ผมบอก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่เคยทำมาก่อนถ้าคุณไม่เคยประสบภัยคุณคงไม่คิดที่จะทำนะแล้วผมก็แนะนำอย่างนี้แล้วกันเอาพูดตรงๆคุณไม่ได้เปิดฝาท้ายตลอดหรอกคุณล็อกไปเลยและถ้ารถคุณไม่มีที่ล็อกฝาท้ายทำอย่างไรนะครับทุกวันนี้นะครับผมอะไหล่หรืออะไรเงี้ยมันมีการผลิตออกมานะซึ่งหนึ่งชุดให้ทายกี่บาท ประมาณ หนึ่งพัน บาทอ่ะผมบอกเลยก็ได้ประมาณ หนึ่งพัน บาทคุณไปทำปุ๊บเรียบร้อยไฟท้ายคุณไม่หายเพราะถ้าไฟท้ายหายหนึ่งทีเท่าไหร่ ห้าพัน เจ็ดพัน นะเสี่ยงโกง สี่พัน ห้าพัน อะไรก็แล้วแต่แพงกว่าไปทำไอ้พวกนี้อีกนะครับผมใครมีอยู่แล้วก็ทำซะถามว่าผมเคยล็อกไหมผมไม่เคยล็อกแต่ผมมานึกดูแล้วตอนที่เราเปลี่ยนไฟท้ายอะเฮ้ยมันขโมยกันง่ายมากเลยนะผมก็เลยฉุดคิดขึ้นมาว่า น่าจะเอาเรื่องพวกนี้มาแชร์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ